คุณเป็นแม่บ้านอ่ะคุณก็ต้องทำไหมอ่ะเมียฝรั่งอ่ะ
ก็ใช่เราเหนื่อยไง
อ้าวเหนื่อยคุณก็ต้องบอกเขาสิว่าทำเท่าไหนเท่าไหนถึงจะพอใจเขาถ้าพอใจเขาแล้วก็โอเคพอใจหรือยังถ้ายังไม่พอใจทำเองเออ
เราถึงไม่ค่อยรับแขก อืม เมื่อเราบอกแล้วเราบอกว่าเออนี่ฉันทำอย่างนี้เขาก็เป็นคนสั่งนั่นแหละแต่พี่เป็นคนทำ
อ่าแสดงว่าเราทำไม่ถูกใจเขาไง
เออแกเขากลัวเราทำไม่ถูกใจเขากลัว
อ่า
กลัวเราทำไม่ถูกใจแต่เราก็ทำสุดฝีมือแหละเราก็ทำดีที่สุดนั่นแหละ
อ่าโอเค
แต่ทุกคนก็ชมว่าโอเค
เราก็บอกเขาไปสิว่าเราทำดีที่สุดแล้ว
แต่ทุกคนเขาก็ว่าแต่ลูกเข้ามาก็อู้ไปทำอาหารอร่อยไก่ก็อร่อยทุกอย่างโอเคทุกอย่างดีมาก
อ่าเห็นไหม
ไก่อร่อยอยู่แล้วพี่
เขาบอก เอ๊ะ
อืม
แล้ว
ขอบคุณนะอะไรเงี้ยเขาก็ขอบคุณใหญ่แหละ
อืม นั่นแหละดีแล้วดีแล้ว
แล้วสามีก็ยิ้มหน้าบานกลับไป
อืมเห็นไหม
เออเดี๋ยวให้คำ
เมียคนทำสามีได้หน้า
ใช
ให้ได้คำคมงานใหม่ให้พี่อีกแล้ว
่ ว่า
ความน่านับถือไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุมันขึ้นอยู่กับการกระทำและคำพูด
อ่า
ซาร่ามาแล้วสวัสดีค่ะซาร่า
อุ้ยซาร่าวันนี้พี่มีสาระนะเว้ยซาร่า
อ่า
เออ ไม่เห็นว่า
เห็นซาร่าขึ้นมา
สวัสดีน้องซาร่านะคะ
มาตอนไหนเนี่ย
ซาร่ามา
ไหนอะ
ซาร่ากลับจากยูเอแล้วเหรอ
เขาก็แค่วิ่งผ่านเขายังไม่ได้เข้ามาเลย
โอ้
นี่ไง
นี่แล้วสเตฟาน
อ๋อน้องเขาอยู่ฟลอริดา
ตอนนี้ยังอยู่ฟลอริดาอยู่เหรอ
อ่า Hi from Florida น้องกับน้องเข้าไป
ทราย ทรายเก็บทรายมาให้พี่ด้วย
สวัสดีจาก USA
อ๋อ
เก็บทรายมาให้พี่ด้วยนะซาร่าทรายจากฟลอริดานะพี่อยากได้
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ไว้เป็นที่ระลึกไง
น้องโอเคน้องเขาไปเที่ยวมั้ง
เอาอะไร อะไรอะไร
ทรายไงเก็บเม็ดทรายอย่างเงี้ย
อ๋อ
เก็บน้ำทะเลใส่ขวดมาฝาก
เอาอยู่ใกล้กันกับแม่กับน้องหมีอะฟลอริดา
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละที่ คนละที่
อืม
ตอนเหนือกับตอนใต้
เออ
ก็แต่อากาศดีมากเลยนะน่ะเห็นเขาลง ทุกช็อตทุกช็อตทุกช็อต
เขาลงไปแต่โมนาเมเออเขาเรียกอะไรคอมเมนต์ไม่ได้นะของซาร่า
ทำไมเรากลายไปคุยเรื่องของซาร่าเนี่ย
คือใครเข้ามาพี่ภัยก็แวะไง
แต่ว่ามาไง ชม
คือหนึ่งพี่ภัยแวะหาคนอื่นเพื่อจะไม่ให้ตัวเองโดน
ไม่ เขากำลังหา
หาตัวช่วย
เลี่ยง เออ
อืม หาตัวช่วย
เลี่ยงไง ซาร่าไม่น่าเข้ามาเลยเนี่ย
เออ
ไปมีทางออก
กิสปืน อากิสปืน
อืม
ไม่ได้
ซับบึน
โหอะไรเนี่ย เขาอยากมาชมเขาอยากมาคุยกับเราน้องไก่ก็
นะ
เหรอ แต่น้องสาวก็จะขึ้นแล้วมั้งเนี่ย อืมน้องสาวทักมายัง
อยาก
มาได้เกือบ3 อาทิตย์ค่ะ ครึ่งทางสำหรับการเดินทางค่ะดีแล้วช่วงมีเวลาพักก็พักผ่อนไปน้องเอ้ย
3 อาทิตย์แล้วเออถึงว่ายังไม่ได้กลับถึงว่าเนี่ยจะไม่กลับอืม
เออ พวกเรานี่
นะ
เที่ยวเผื่อพี่ด้วย
ช่วงนี้เป็น Happy Holiday
Nej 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 ikke synge det lyder som du er
พัด
taget en kat i hand.
เอ็นคัดอีฮอนเลน
พันเลยไหม
Hvad er det skat? ฟิน
ต้องแปลว่าอะไรพี่ไก่
แป๊บหนึ่ง
ฮะ
นายนายนายแปลว่าไม่ละ
ก็แมวอยู่ตรงทางไงเนี่ย
อีกซุง
เขาเรียกว่าอะไรทางเดินเหรอทางเดินเขา
เออ
พูดอะไรเนี่ยแหละเกี่ยวกับ เนี้ย
Nej, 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 han er ikke svin.
ใน ไม่สวยหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
Det lyder som,
เออ
du trækker en kat i halen.
อะไรสักอย่าง
อะไร
เขาพูดถึงโมนา
ใช่
ไม่ค่อยได้ยิน
อืม
จิบไวน์อยู่ในร้านมันร้อนมาก
นินทาไปเลยค่ะอยู่บีชบาร์เพลงเสียงดังไม่ค่อยได้ยินจิบไวน์อยู่ร้อนๆมาก
เออนินทาซาร่า เฮ้ยแล้วเปลี่ยนทิศทางแล้วไปนินทาซาร่า
นินทาซาร่าไม่มีผลตอบแทนเพราะว่าซาร่าเขาก็ไม่ได้ตอบ
ไม่เพราะซาร่าไม่ได้ขึ้นมา
อืม ว่าเขา เออ
เขาเถียงเล่าไม่ทันโอนนะ
ใช่อ๋อ
ซาร่ามีความสุขซาร่าปล่อยเขาไปเที่ยวมีความสุขมั่ง
ใช่ไหมเออ
3 อาทิตย์แล้วอืม
เราก็ไม่เคย
คนไหนไม่อยู่ก็นินทาคนนั้น
เราไม่เคยขัดหรอกเราก็ไม่เคยขัด
สงสัยไปเป็นเดือนละมั้งเนี่ยถึงครึ่งทางอ่ะครึ่งทางน่าจะถึงเป็นเดือนละมั้งเนี่ย
อืม น้องๆเขาจะไปเที่ยวไหนปลายทาง
พี่ไพ คนก็มีตังค์คนก็มีตังค์
เออ
พี่ไพเข้าใจไหมเนี่ย
ไม่พี่ไพก็มีตังค์แต่พี่ไพไม่มีเวลา
ไม่พี่ไพไม่ใช่คนมีตังค์
นอ
พี่ไพมีผัวมีตังค์
นอโอเค
ใช่ใช่ใช่
อย่ากระดกเสียงดังกรุณาอย่ากระดกเสียงดัง
เออ
ได้ยินนะเออ ได้ยินอยู่นะ
ทำไมมันเสียงดังขนาดนั้นเลยเหรอน้องหมี
ไม่มีผลอะไร enjoy อย่างเดียวตามสบายจ้ามีความสุขจัดไป
อืม
อืม
ไลฟ์ที่คุยกันนี่ก็หยิกหัวกันอยู่นี่แหละไม่ได้คุยเรื่องอื่นหรอกค่ะล่ะอย่าคิดมาก หยิกหัวพี่อยู่เนี่ยจนฟูหมดแล้วเนี่ยอืม
เขาไม่ได้หยิกเขาเรียกว่าช่วยเขี่ยๆหาผมงอกอะไรที่มันคันๆเขาจะช่วยดึงออกให้ เออ
ผม
จะมาบอกว่าเขาหยิกเหยิกอะไรกันอายุก็มากกว่าเพื่อนแล้วอ่ะเออ
อืม
ใครจะกล้า
ใช
อื่ ม
รุ่นนี้ต้องเก็บรักษาอย่างดี
ถูกต้อง
ดัชนียสถาน
อืมเป็นเมียฝรั่งรุ่นพี่แล้วใครเขาจะกล้า
รุ่นนี้ ไม่ รุ่นนี้เขาไม่ค่อยดึงเขาไม่ค่อยถอนเขาโกนอย่างเดียว
คุณสมบัติก็เยอะเป็นเมียฝรั่งรุ่นพี่เนี่ย
อืมดูแล
เมียฝรั่งรุ่นน้องนี่ต้องเคารพอืม
พูดดีมากโมนา
ใช่
พูดดีมากเดี๋ยวไม่แน่นะเดี๋ยว จะให้100 ดาวเลยนะเนี่ย
งานเห็นไหมล่ะพี่ไก่ต้องเป็นอย่างนี้เออ
เนี่ย ไม่หมีเขาก็หลอกโมนาเว้ยเขาส่งดาวให้โมนาเขาจะเอาโมนาไว้เป็นพวก
หืม เอาไว้เถอะ
เป็นไงล่ะวันนี้เละ
เอา
เออ
เลย
ไว้เถอะเออเอาไว้เถอะ
50 ดาวเละแต่ส่งอีกสัก50ดาวอาจจะดีขึ้น
<laughs> มีความสุขสมหวังสุขภาพแข็งแรงนะทุกคนปีใหม่แล้วจ้าเช่นกัน
ยังยัง เช่นกันจ้าขอบคุณค่ะ
เช่นกันจ้า
เนอะพี่น้องเขาเออ
ขอบคุณค่ะ
Holiday tree
เนาะพี่ชายเขาเขียนว่า Can ยายเซาซัม Can ยายเซาอีดินฮูสอีนัท เขาบอกว่า พี่ชายเขาบอกว่าฉันจะไปนอนบ้านเธอได้ไหมคืนนี้
เออ
ทำไมอ่ะ
<laughs> เมียฉันคุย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 อย่างนี้ไงเดี๋ยวตอนคืนนี้ก็นอนละเมอไงเออ
ทำไมอะ
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวละเมอเหรอ
เอาไป
เออ
ไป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 พวกเราไป
แล้วมีอย่างนี้อีกนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะบอกว่าเวลาโมนานอนนะโมนาจะหาลุงแต่ก่อนอ่ะพอคำไปอย่างเงี้ยแกตกกระจายลุงแกตกกระจายแกสะดุ้งเดี๋ยวนี้โมนาเอาใหม่โมนาหลับหลับอยู่นะแต่นิ้วอ่ะไปจิ้มจิ้มหาลุงอ่ะ
ยังไม่ 2 ทุ่มเลย
จิจิอ๋อลุงอยู่นี่โอเคชักมือออกคือไม่ให้เขาตื่น
ทำไมอ่ะ
อ่า
โมนาต้องหาว่าลุงแกอยู่ตรงไหน
เอาเลย
เออเหมือนโมนามันเหมือนเราจะหาว่าคนนอนข้างเราอะยังอยู่ไหมบางทีแกลุกไปทำงาน
เดี๋ยว ไอ้ พี่โมนาเนี่ยจะมีนิสัยเหมือนกันกับสามีหนูเลยอะ
อืม
ที่หาใช่ไหม
คือแบบ จับหาเออจะคำหาถ้าเมียไม่นอนนะตื่นขึ้นมาเลยนะลุกขึ้นแบบ
อ่า
ลุกดีดตึ้งขึ้นมาจากที่นอนเลยนะ อืม
คือพอคำหาแล้วถ้าไม่เจอเนื้อคนนี่อ่ะลุงไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็
จะสะดุ้ง
ไม่ค่อย
จะเดินหาเลยนะเดิน
พี่ไม่ค่อย
อืม
หาทั่ว
เป็นว่ะ
อืม นั่นแหละ
พี่ไม่มีหรอกพี่ ไม่มันเป็นสิบสิบปีแล้วเนาะเราแยกกันนอน
ของพี่นะ25 ปีแล้วไม่เป็นอะไร อืม25 ปีแล้ว หลักฐานมั่นคงแล้วของเรามันเพิ่งเริ่มต้นมันก็ต้องคำหากันหน่อย ว่าไอ้นั่นยังอยู่ไหมต้องคำหา
เราต้องสะกิดสะกิดไว้
อ๋อโมนาใช้นิ้วหานะ
ใช่
พี่ใช้เท้าอะควานหา
แต่ก่อนก็ใช้มือแหละแต่ครั้นี้พอมือแล้วเหมือนแกพอมือเราอ่ะอุ่นไปตัวโดนตัวแกแล้วแกสะดุ้งไง โมนาก็จะจิ้ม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 เอาอย่างเงี้ยอืม
อ่าใช้วิธีจิ้ม
อ่ะ ใช่ทุกคน
ทำเป็นมือถือเลยนะ
แยกแยก
เอาไป แยกย้าย
ไป
อืม
เอ้า
บายบาย
บทจะไปก็ไปเลยใช่
บ๊ายบาย
โชคดี
ไหม
อ่ะ
กันนะทุกคน
ชั่วโมงกว่าแล้วเออเห็นไหมไปก่อนเขาเลย
โอเค
พี่นั่นไปแล้วค่ะเดี๋ยวออกเดินทางจากเกาะ
โชคดีค่ะน้องซาร่า
มาโคไป ฟอร์เม โมนาอ่านฟอร์อะไรก็ไม่รู้แหละเออ เจอกันฟลอริไม่ใช่ฟลอริดาฟ
ฟลอริดา
โอ้
อร์ดไมย่าหรืออะไรนี่แหละ
ปอดไม่เยี่ยนปีดอะไรสักอย่าง
เออทะเลอ่ะไปทะเลอีกที่หนึ่งอ่ะโอเครู้เรื่องเที่ยวกันให้มีความสุขนะจ๊ะ
นะบายบายจ้า
เที่ยวให้สนุกนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพรุ่งนี้ไม่ได้เจอนะพรุ่งนี้โมนาไปธุระ ไปปาร์ตี้จ้าพี่ภัยขอบคุณมากค่ะอย่าถือสาน้องนะ
โอเค ค่ะเช่นกันจ้ะ <laughs> รักมากรักมากโอเคบาย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ พี่ภัยยังลงไม่ได้อ๋อลงได้แล้ว ขอบคุณนะจ๊ะวันนี้ฟังเมียฝรั่งเมาส์มอยนะจ๊ะเมียรุ่นพี่นะคะเมียฝรั่งรุ่นพี่กับเมียฝรั่งรุ่นน้องนะพูดคุยกันตามภาษานะคะ มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์นะคะก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะพูดคุยกันนะคะเนาะ งั้นวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า